สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่เมืองตราดนะครับ มีโอกาสได้มาเดินตลาดนะครับ มาดู ของตลาดนะครับ ว่าจะซื้ออะไรไปกินนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนะครับ ของขายก็มีเยอะเลยนะครับนี่ หลากหลายนะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีนะครับ วันนี้เนื่องจากว่ามีฝนตกนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ ตลาดก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อ่าชุดละหกสิบค่ะ
ชุดละหกสิบ
อ่าขีดละสี่สิบห้า
ชุดละหกสิบ
เอายังไงดีอ่ะ หกสิบแล้วเอาร้อยหนึ่งเอาร้อยอันไหน
อันนี้ข้าวสวยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้าวเหนียวมีไหม
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวอ่าอันนี้ถุงหนึ่งครับ ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาทจ้า
เดี๋ยวเดินไปอีกเรื่อยๆดูดูก่อนนะครับ ว่าจะซื้ออะไรดี สังเกตดูหน้าแม่ค้าด้วยนะครับ ถ้าแม่ค้าคนไหนยิ้มแย้มแจ่มใสก็จะซื้อนะครับ โดยเฉพาะแม่ค้าสาวๆสวยๆนะครับ ก็จะถูกพิจารณาเป็นอันดับต้นๆนะครับ แม่ค้าน้ำส้มขายยังไงครับ ขวดเดียวครับ ยี่สิบบาท
อร่อยไหม
เอาครับเอาผมไม่ต้องก็ได้ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ได้แล้วครับน้ำส้มครับ ที่ซื้อเพราะว่าน้องเขาน่ารักนะครับ หน้าตาดี ปลาหมึกขายยังไงครับเนี่ย
ปลาหมึกขีดละเก้าสิบหมึกไข่จ้า
หมึกไข่ตัวละเท่าไหร่ครับนี่
ไข่ ขีดละเก้าสิบบาท อันนี้ขีดละแปดสิบไข่เล็ก
อ๋อ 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 ครับครับ
ตัวตั้งร้อยกว่าบาทพี่
ครับผม โอ้โห ขีดหนึ่งแปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับอดก่อนครับเราครับ อย่าเพิ่งอยากกินครับ